สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าเนาะ ต้อนรับปีใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้พี่นาก็ขอทำคลิปนกหงส์หยกนะ เป็นการส่งท้ายสักหนึ่งคลิปนะคะ มีอ่า เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนะคะ มือใหม่หัดเลี้ยงถามมาว่าวิธีการดู แม่พันธุ์นกหงส์หยกที่ดีนะคะ ที่ทำให้อ่าเลี้ยงลูกดีมีลูกดกอะไรประมาณนั้นนะ แล้วจะดูอย่างไรว่าเขาเคยไข่มาบ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ วันนี้พี่นาก็จะมาคุยเรื่องนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวพี่นาจะยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวจะไป ไปดูเอาไปพูดคุยกันนะคะ อ่า เดี๋ยวพี่นาใส่ถุงมือก่อนนะคะ พี่นาก็ขอยกตัวอย่างนะคะ นก ที่เป็นแม่พันธุ์ที่ดีของพี่นาเลยเนาะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะ ขาวฟ้าตัวนี้นะ เลี้ยงลูกดีมากๆเลยนะ แล้วก็ให้ลูกกับพี่นามาหลายคอกแล้วนะ ให้ลูกให้หลานพี่นามาหลายคอก แล้วก็อ่าป้อนลูกตัวเองเนี่ยแบบว่าโอ้โหขยันขันแข็งนะ กกไข่ก็ดีมากเลยนะ ไม่ทิ้งไม่ละเลยนะคะ เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูเนาะ ก็ลักษณะการดูของเขาเนาะ ว่าแม่พันธุ์นกที่ดีเนี่ยดูอย่างไรก็เหมือนกับดูพ่อพันธุ์เลยค่ะ ก็คือรูปพรรณสันฐานนะ ไม่แคะไม่แกนนะคะ รูปร่างอ่า ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะคะ แข็งแรงตัวค่อนข้างใหญ่หน่อยนะ ตัวเล็กๆก็ไม่เอานะคะ แล้วก็มือเท้าก็ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรอะนะคะอ่าสวยงามนะคะ แล้วปากนี่ดูดูดีจิกเก่งมากเลย <laughs> ปากเขานี่เห็นไหมเนี่ย ปากก็ไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะอ่าเกยไม่เกยกันด้วยนะคะเอ่อกำลังพอดีเลยกำลังสวยเลยนะ ดวงตาก็แจ่มใสดูที่ดูที่เนี่ยให้หลานพี่นามาหลายคอกแล้วนะ ตอนนี้ก็กำลังมีลูกนะ ตอนนี้ก็มีลูกอยู่นะ ให้อาหารลูกเนี่ยดูเด็กปากเผลอเลยเห็นไหมเนี่ยให้อาหารลูกนะคะ ปากเผลอมากแต่ค่อนข้างที่จะดุนะคะ เดี๋ยวพี่นาจะดูให้ให้ดูว่า อ่า ลักษณะดูแม่นกที่ไข่มาที่มีลูกมาหลายคอกแล้วดูอย่างไรนะ อ่า แล้วก็ลูกดกด้วยนะนี่ ดูที่ก้นเลยค่ะ เนี่ย ก้น ก้นของเขานะ ก้นค่อนข้างที่จะแบบว่า อ่า กว้างๆอ่ะ อืม ประมาณนั้น ไม่ให้ดูสิ ก้นค่อนกว้างๆอ่ะนะคะ เนี่ย เหมือนก็แบบว่า อ่า ได้ผ่านการคลอดออกลูกมาหลายครั้งแล้วอะไรประมาณนั้นนะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแม่เป็นนกสาวๆนะ เดี๋ยวพี่นาจะให้ดู เดี๋ยวพี่นาจะเอานกสาวๆมาให้ดูที่แบบยังไม่เคยมีลูกเลยนะ อันนี้ อันนี้มีลูกหลายคอกแล้วนะเนี่ย มีลูกหลายคอกแล้ว เดี๋ยวพี่นาจะจับ อ่า นกวัยรุ่นมาให้ดูนะคะ อันนี้ให้ดูว่าอ่า นกที่มีอายุแล้วนะ แล้วก็เป็นแม่พันธุ์ที่ดีด้วย แต่สำหรับพี่ๆน้องๆเวลาจะไปซื้อมาเนี่ย ไม่แนะนำให้ดูให้ให้นกให้ให้ซื้อนกที่แบบว่าอายุเยอะแล้วนะคะ อย่างเจ้าขาวนี่ก็ห้าเดือนขึ้นแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องๆจะ ไปดูแม่พันธุ์นกเอามา เอามา เลี้ยงขยายพันธุ์เนี่ย ถ้าไปซื้ออย่างเจ้าขาวมาเนี่ยขาดทุนเลยนะ เพราะว่าเขาขายเขาไข่หลายคอกแล้วเขามีลูกหลายคอกแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่นาจะจับมาให้ดูนะว่าสมควรที่จะเลือกซื้อนกอ่า อายุขนาดไหนนะ แต่นี่อันนี้พี่นาให้ดูรูปพรรณสันฐานว่าใหญ่ รูปร่างใหญ่สมบูรณ์เหมือนเจ้าขาวนี่เลยนะคะแต่ว่าอายุของขาวเนี่ยมากแล้วนะ พี่นาให้ดูว่าเขาไข่หลายครั้งแล้วนะ ออกลูกหลายคอกแล้วนะคะ ถ้าเราจะไปซื้อมาเนี่ย เราก็ค่อนข้างจะขาดทุนเพราะว่าเขาไข่หลายคอกแล้ว เนาะ แต่พี่นาไม่ขาดทุนเพราะพี่นาเลี้ยงเขามาตั้งแต่อ่าเขาเป็นเด็กแล้วเนาะดูเด็กดูกัดดิ จ้ะเดี๋ยวพี่นาจะไปไปไปเอานกอ่าแม่นกวัยรุ่นมาให้ดูนะคะ จ้ะ จับมาแล้วหนึ่งตัวนะนี่เป็นแม่นกวัยรุ่นนะคะแม่นกวัยรุ่น ที่ ยังไม่เคยมีลูกเลยนะคะ ยังไม่ผ่านการมีลูกเลยนะคะอ่าก็ เป็นนกของพี่นาเองเนาะคัดเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะแต่ว่าเพิ่งกำลังจะเอาให้เขาแบบว่าทำรังกันทำพันธุ์กัน สักสักพักนี่เองนะแต่ยังไม่ได้ไข่นะคะเนี่ยโอ้ยกัดเจ็บมากเลยดูดิดูเขากัดพี่นาเนี่ยเขากัดเจ็บมากเลยเนี่ย รูปพรรณสันฐานนะสวยงามนะคะตัวนี้ก็สวยนะ นี่ เจ้าเขียวเขียวอมเหลืองของพี่นาเนี่ย พี่นาคัดไว้เป็นแม่พันธุ์เลยนะนี่ดูดิปากสวยนะคะแข้งสวย ลำตัวสวยนะสมบูรณ์หมดเลยเนี่ยดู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 นะอ่า โตเต็มวัยแล้วค่ะโตเต็มวัยนะ สมบูรณ์มากเลยตาใสเห็นไหมเนี่ยโตเต็มวัยแล้วค่ะ โตเต็มวัยแล้วแต่ยังไม่มีลูกนะพี่นายังไม่ได้ปล่อยให้เขามีลูกเนี่ยพี่นากำลังเริ่มที่จะให้เขา ให้เขาว่าทำรังกันนะคะกับเจ้าฟ้าโอ้ยปล่อยยายก่อนตี อือหือนี่ดู นะดูนกอันนี้ให้พี่เขาดูกันตรงไหนนกที่ผ่านการมีลูกแล้วอะไรแล้วเขาก็ดูกันที่ก้นนี่แหละค่ะนี่ไง ก้นยังสวยอยู่เลยเห็นไหมคะ <laughs> สิบแปดบวกนิดนึง <laughs> ก้นยังสวยอยู่เลยเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม จ้ะ เพิ่งจะย่างเข้าเดือนที่ห้านะเดี๋ยวพี่นาจะให้เขาเป็นแม่นกแล้วเนี่ยเวลาพี่ๆน้องๆไปเลือกดูนะคะไปเลือกแม่นกอ่ะให้เลือกแบบนี้เลยเลือกที่มันยังไม่ได้มีลูกนะคะ เอามาเอามาเพาะเองนะเอามาให้แบบว่า อายุถึงเองไม่ใช่ไปเลือกที่แบบว่ามีลูกมาหลายๆคอกแล้วนะมาอยู่กับเราเนาะให้ลูกไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวเขาก็แก่ อ่าแก่แล้วก็แบบมีลูกเอ่อไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้แล้วหรือมีลูกก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงแล้วอะไรเนี่ยเนี่ยต้องเลือกนกวัยรุ่นแบบนี้นะคะเนี่ยสวยเชียวเนี่ยเจ้าเหลืองของพี่นาสวยเชียวนะเนี่ยกำลังจะให้เป็นแม่นะเนี่ย สวยมากเลย สวย สวยงาม โอ้โห อย่ากัดยายได้ไหม เจ็บนะเนี่ย เจ็บมากเลยนะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงาม สวยงามจริงๆเลย นี่สวย อือหือ สวยค่ะ สวย ไหนดูหน้าอก หน้าอกแบบว่า เอ้ย อกนูนนะ เหมือนกับตัวผู้เลย <laughs> นกหนีพี่นา <laughs> บินได้ จับได้แล้ว จ้ะ จ้ะ ประมาณนี้เลยนะ นกบินหนีนะ เพิ่งจะบินจับมา แต่พอดีอยู่ในกรงนกมันก็เลยไม่ไปไหนจ้ะ พี่นาก็มาทำคลิปสั้นๆเนาะ ให้พี่ให้น้องได้ชมว่า เออ เขาเลือกกันยังไงนะ สำหรับนกแม่พันธุ์เนาะ ไม่เลือกนกแก่เกินไป ไม่เลือกนกเด็กเกินไปนะ นกกำลังอายุพอดีพอดีนะคะ จ้า แล้วพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะเนี่ย บินหนีได้อะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าปีหน้าเลยนะคะ มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ